ปัจจุบันมีเพียงสหรัฐอเมริกาชาติเดียวที่ครอบครองเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เทคโนโลยีสเตลท์แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าสหรัฐอเมริกาเป็นชาติเดียวที่ต้องการเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เทคโนโลยีสเตลท์แต่มหาอำนาจชาติอื่นก็มีความต้องการเครื่องบินดังกล่าวด้วยเช่นกันเพื่อนำมาทดแทนเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบเก่าที่ใช้งานมาอย่างยาวนานเพียงแต่พวกเขายังตามเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาไม่ทัน รัสเซียคือหนึ่งในชาติที่ต้องการเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เทคโนโลยีสเตลท์อย่างยิ่งเพื่อนำมาทดแทนเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์Tu95 ที่ใช้งานมานานพวกเขาจึงได้สร้างเครื่องบินที่ถูกเรียกว่า PAK DA เพื่อตอบสนองความต้องการของพวกเขาเริ่มมีข่าวว่ารัสเซียกำลังพัฒนาเครื่องบิน PAK DA ตั้งแต่ในช่วงปี 2007 หลังจากนั้นก็มีข่าวความคืบหน้าของโครงการถูกเปิดเผยออกมาอย่างต่อเนื่องเช่นมีข่าวว่า PAK DA จะใช้เครื่องยนต์แบบเดียวกันกับเครื่องบิน Tu160 แต่ภายหลังทางรัสเซียก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า PAK DA จะเป็นเครื่องบินที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดรวมถึงเครื่องยนต์ของมันก็จะถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเช่นกันรวมถึงมีการเปิดเผยจากทางรัสเซียว่า PAK DA จะเป็นอากาศยานปีกบินที่มีความเร็วต่ำกว่าเสียงมันจะใช้ความสามารถในการสเตลท์ในการเอาตัวรอดในสงครามมากกว่าการพึ่งพาความเร็วหรือก็คือเป็นเครื่องบินรูปแบบเดียวกันกับเครื่องบิน B2 Spirit และ B21 Raider ของสหรัฐอเมริกาในเวลาต่อมาสื่อจากรัสเซียได้รายงานว่าโรงงานแห่งหนึ่งกำลังประกอบ PAK DA หลายลำพร้อมกันแต่นี่ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วหลังจากมีการประกาศการพัฒนาเครื่องบินที่เรียกว่า PAK DA แต่ก็ยังไม่มีภาพเครื่องบินดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมารวมถึงกำหนดการต่างๆที่ทางรัสเซียได้ประกาศไว้ก็ถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆรวมถึงรัสเซียถูกมองว่าไม่มีความน่าเชื่อถือในการพัฒนาเครื่องบินเทคโนโลยีสเตลท์เช่นเครื่องบิน Su57 ของพวกเขาถูกมองว่ามีความสามารถสเตลท์ที่แย่ที่สุดในบรรดาเครื่องบินเทคโนโลยีสเตลท์ทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบันจึงทำให้หลายคนเริ่มไม่เชื่อว่า PAK DA มีอยู่จริงและมันอาจจะเป็นหนึ่งในโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซีย สิ่งที่เรารู้ในตอนนี้เกี่ยวกับเครื่องบิน PAK DA จะเป็นข้อมูลจากทางฝั่งของรัสเซียและเป็นข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาอย่างจำกัดมากซึ่งสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับ PAK DA ในตอนนี้มีดังนี้ PAK DA จะเป็นเครื่องบินแบบปีกบินมีความเร็วต่ำกว่าเสียงบรรทุกอาวุธได้เป็นน้ำหนักรวมประมาณ30 ตันบินได้ไกลประมาณ 12,000 กิโลเมตรเดิมทีมีกำหนดการเปิดตัวในปี 2023 แต่เนื่องจากภาวะสงครามกำหนดการจึงถูกเลื่อนออกไปซึ่งสื่อรัสเซียเปิดเผยว่า PAK DA จะได้เปิดตัวในปี 2027 ที่จะถึงนี้ส่วนความจริงจะเป็นเช่นไร PAK DA จะมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่และถ้าหากมันมีตัวตนอยู่จริงมันจะมีความสามารถมากน้อยเพียงใดเรายังคงต้องติดตามต่อไป